อาหารกระป๋องตอนนี้เหลืออยู่6กระป๋อง ข้าวน้องหมาสุกเรียบร้อยแล้วครับ นี่เป็นน้ำสะอาดนะครับที่ผมตั้งไว้มุมนี้เอาไว้ในร่ม ให้น้องได้กิน ผมก็ได้ อยู่กับน้องหมาแล้วก็คุกคีกับน้องหมานะครับ ทำให้อารมณ์ของเรานะครับ เย็นลงนะครับผม อันไหนที่เราเคยทำแล้วนะครับถ้าเราไม่ทำมันก็จะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับตอนที่เรายังไม่ทำสื่อโซเชียลกันนะครับน้องหมานี่มีจำนวนมากนะครับมีเยอะนะ50-60 ตัวแต่ก็ล้มหายกันไปนะครับผมเมื่อวานนี้ข้าวสารของเราหมดนะครับ แต่ว่าความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่เพราะว่ามีน้องในกองร้อยของเรานะครับได้ข้าวสารมา1กระสอบ ทำให้น้องหมาได้อิ่มไปอีกมื้อนึงนะครับหรือว่าได้อิ่มไปอีกหลายวันเลยทีเดียวนะครับแต่ความโชคดี มีความโชคร้ายกลับมาอีก อาหารกระป๋องตอนนี้เหลืออยู่6กระป๋องแล้วก็อาหารเม็ด เหลืออยู่อีกนิดเดียวนะครับผมก็ได้ไปทำการ หุงข้าวให้น้องหมาเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เดี๋ยวก็จะมา ให้อาหารน้องหมา ทางด้านฝั่ง ในกองร้อย แล้วก็ฝั่งของป้าหมวยนะครับผม ภายในรั้วรอบกรอบชิดนี้น้องหมาทั้งหมดนะครับผมมีทั้งหมด36ตัว ซึ่งพวกเรานะครับ ก็ช่วยกันดูแล นะใครว่างก็ช่วยกันดูแลนะครับผม น้องทหารพรานว่างก็มาดูแลก็มาช่วยกันเลี้ยงถ้าผมว่างผมก็มาช่วยดูแล มาช่วยกันเลี้ยงนะครับ นะเดี๋ยวผมจะทำการนะครับไปผสม อาหารน้องหมา นะแล้วก็มาแบ่ง ให้ทานกันนะ ให้กินกันนะ ข้าวน้องหมาสุกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ตักข้าวสวยแบ่งใส่ถังไว้นะครับตั้งไว้นะให้ข้าวเย็นๆก่อนนะครับผมแล้วก็เพราะว่าผมต้องมีภารกิจนะครับต้องรีบ แบ่งแล้วก็คลุกให้อาหารน้องหมาเดี๋ยวจะแบ่งเป็น2ชุดนะครับชุดหนึ่งอยู่ในกองร้อยแล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่ทางด้านฝั่งของป้าหมวย เดี๋ยวตอนนี้ก็ ตั้งไว้ให้ข้าวสวยเย็นก่อนนะครับเวลาผมคลุกนะครับมันจะได้ไม่ต้องร้อนมือ เดี๋ยวข้าวถังนี้นะครับ จะผสม อาหารให้น้องหมาในกองร้อยเราก่อน เป๋กินข้าวเป๋ กินข้าวไหมฮะ ผักบุ้งมาผักบุ้งก็ได้มา อ่ะผักบุ้งก่อน หนูผีเอาก่อน นะน้องไม่ได้กินเพราะว่าน้องกลัวหนีไปข้างนอก ต่อไปก็เป็น น้องหมา6ตัวนะครับ ทางฝั่งของป้าหมวย นะเราก็ จะมาให้ ตลอดนะครับ ให้น้องหมาได้คุ้นชิน นะครับ แล้วก็ จะได้จำ กลิ่นของ น้องหมาที่อยู่ฝั่งถนนได้เพราะว่า ผมมาคุกคีกับน้องหมาที่อยู่ในกองร้อย นะครับผมพอ ไปมาไปมาเรื่อยๆ เขาก็คงจะไม่ทะเลาะกันนะครับผม โอ้ยตามมาแล้วไปเข้มไปไปไปเข้มไปไป ไม่ต้องมาไปเข้มไป ไปเลยไปเลยไม่ต้องมาไปไป ไป ไปไปไป ไม่ต้องมาไม่ต้องมา ไม่ต้องมา นี่ขนาดผมให้อาหารข้างในแล้วนะครับ น้องยังจะตามอีก เขาไม่ได้หิวหรอกครับเพราะว่าเขากินอิ่มแล้ว ก็คงจะตามมาตามสัญชาตญาณของเขานะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่งดูน้องหมากินอาหารก่อนนะครับ เมนูวันนี้ก็ข้าวสวยนะครับ ผสมอาหารเปียกแล้วก็คลุกกับอาหารเม็ดนะครับ ตอนนี้น้องก็เริ่ม จะไม่กลัวแล้วครับจะไม่กลัวจะไม่ระแวงแล้ว แต่เจ้าตัวแสบผม ไม่ให้มานู่นไปนั่งเฝ้าอยู่ตรงนู้นทุกคนดู น้องก็เริ่มกินจะหมดแล้วครับตอนนี้ มา น้องจะมาหาไหมมา เริ่มแล้วครับ เริ่มจะจับได้แล้วครับ ถ้าหมาผิดกลิ่นผิดอะไรนะครับฝากพี่น้องนะครับ อย่าไปจับ อย่าไปเล่นนะครับ เดี๋ยวน้องหมาจะกัดเราได้นะครับถ้าเราไม่สนิทจริงนะครับถ้าเราเป็นคนแปลกหน้านะครับน้องหมาตกใจสัญชาตญาณของหมา น้องจะต้องป้องกันตัวเองนะครับน้องจะกัดเอา ให้น้องคุ้นชินก่อนค่อยไปจับน้องนะครับ น้องตัวนี้จะผอมครับผอมกว่าเพื่อนเลย นี่เป็นน้ำสะอาดนะครับที่ผมตั้งไว้มุมนี้เอาไว้ในร่ม ให้น้องได้กิน นี่น้องในกองร้อยนิสัยดีนะครับ มารยาทงามมากเลย ตามมานะครับแต่ว่ามาพักรอที่ศาลาก่อนโอเค ไปกลับไปได้แล้วพวกเอง ไป มาด้าน้อย สีนวลไป ไปเจ้าเข้ม มาเร็วเร็วเร็ว ห่วงเล่นกันอีก ตั้งแต่กองร้อยของเรานะครับเข้ามาตั้งฐานนะพื้นที่อำเภอรือเสาะที่วัดจนารามแห่งนี้นะครับ ผมก็ได้ อยู่กับน้องหมาแล้วก็คุกคีกับน้องหมานะครับ ทำให้อารมณ์ของเรานะครับ เย็นลงนะครับผมปรับอารมณ์ของเราให้เป็นคนมีจิตใจ ที่เมตตานะครับผมอารมณ์เย็นขึ้น นะ ยิ่งผมได้มีลูกแล้วนะครับผม การที่เรา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่น้องหมา พอเราไปอยู่กับครอบครัวของเราไปอยู่กับลูกนะเราก็คุยกับลูกแบบ คุยใช้ภาษาเด็กคุยนะครับผมมีความสนุกสนาน แล้วก็มาคุยกับน้องหมา ผมใช้ สำเนียงหรือว่าภาษาคำพูด หยอกล้อน้องหมาเหมือนกันเลยกับหยอกล้อลูกที่บ้านเล่นกันสนุกสนานกันไปนะครับแต่วันนี้ผมก็มีภารกิจนะครับที่ต้องปฏิบัติ ก็หาเวลาว่างมาให้อาหารน้องหมานะครับผม อันไหนที่เราเคยทำแล้วนะครับถ้าเราไม่ทำมันก็จะเหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะครับ คือเรา มีความกังวลใจว่าเอ๊ะ น้องจะอิ่มไหมจะได้กินหรือยังบางครั้ง น้องๆทหารบางคนลาพักไปนะครับบางคนก็ติดเวรยามติดภารกิจ เราเป็นผู้กำชาเรา มีเวลาว่างมากกว่าเราก็หาเวลาในตัวนี้มานะครับผมมาให้อาหารน้องหมาบางครั้งกำลังจะให้อาหารน้องหมา มีภารกิจสำคัญเร่งด่วนนะ เรายังว่างอยู่เนี่ยเราก็มาให้ได้นะครับผมก็ร่วมด้วยช่วยกันนะภาษาบ้านๆนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะสิ่งที่ได้คือความสุขทางใจนะครับนะแต่ก่อนนี้นะครับ ตอนที่เรายังไม่ทำสื่อโซเชียลกันนะครับน้องหมานี่มีจำนวนมากนะครับมีเยอะนะ50-60 ตัวแต่ก็ล้มหายกันไปนะครับผม ตามสภาวะนะตามเหตุและปัจจัยนะผอมไปมั่งนะเป็นโรคมั่งอะไรมั่งนะครับผมพอได้ทำสื่อทำอะไรกันนะครับไอ้สิงห์ได้ทำสื่อทำอะไรมาแล้วก็มี FC นะ ก็สนับสนุนอาหารน้องหมา มานานแล้วนะครับไม่ได้เพิ่งสนับสนุนมาก็มาอย่างต่อเนื่องนะครับ มากบ้างน้อยบ้างอาหารกระป๋องบ้างอาหารเม็ดบ้างนะครับล่าสุดก็มีกำลังพลนายกร้อยของเรานะครับก็ นะได้ติดต่อทำหมันนะครับน้องๆหมาในกองร้อยของเรานี้ทั้งหมดนะครับทำหมันถ้าผมจำไม่ผิดทำหมัน ครบหมดทุกตัวแล้วนะครับตอนนี้ นะแต่ทีนี้ ก็อย่างว่านะครับ FC บางท่านก็ ที่ส่งอาหารมาบางท่านก็ไม่ได้มีฐานะร่ำรวยอะไรบางท่านนะครับ ท่านจะรับภาระ คนเดียวมันก็ไม่ไหวนะครับมันก็จะมีขาดตอนบ้างนะครับแต่ตอนนี้ที่รู้อาหารกระป๋องนั้น เหลืออยู่3กระป๋องนะครับตอนแรกมี6กระป๋องผมเอามาให้แค่3เหลือ3แบ่งไว้กินพรุ่งนี้เช้าอีกแล้วข้าวสาร ข้าวหม้อนี้ผมหุง1หม้อเต็มเลยแต่ผมแบ่งเป็นครึ่งหนึ่งพรุ่งนี้มือหนึ่งวันนี้อีกมือหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ แต่ก็โชคดีนะอาหารได้ข้าวสารมาเมื่อวานนี้นะน้องในกองร้อยของเราได้ข้าวสารมา1กระสอบนะผมก็เลยดีใจมากไปถามน้องเขาว่าเดี๋ยวจ่าขอข้าวสารนี้หุงให้น้องหมานะ น้องเขาก็บอกเอาเลยครับจ่าหุงตามสบายเลยนะก็ขอขอบคุณน้องมาก นะโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ ผมก็ไปปฏิบัติภารกิจอย่างอื่นก่อนนะครับ ผมต้องไปอาบน้ำแต่งตัว ปฏิบัติภารกิจกันต่อนะครับนะเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยพวกเรา ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้กันอยู่นะครับ นะซึ่งสถานการณ์และเหตุการณ์นะครับพี่น้องทุกคนต่างก็รับทราบรับรู้กันตามสื่อนะโทรทัศน์สื่อโซเชียลต่างๆโอเคนะครับผมจ่าชาติทหารพรานนะครับก็ขอฝากพี่น้องนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมและน้องๆนะ ในการทำคลิปวิดีโอนำเสนอ ในครั้งต่อไปนะครับผมจ่าชาติทหารพราน สวัสดีครับ